เป็นของส้มสไลด์ออนนะครับขับคุมเกมนี่หนึ่งในห้ามีแน่นอนนะครับอย่าเกิดเหตุอย่างเดียวและให้ไวด้วย ถ้าไม่เกิดเหตุและไวด้วยหนึ่งในห้ามีแน่นอนครับสำหรับส้มสไลด์ออน เพราะว่าหัวหัวนี่โดนเป็นแถวแล้วโดนเป็นแถวแล้ว รถมันเยอะครับคะแนนแจ็คห่างเวลาเวลาคะแนนหายกันนี่มันเยอะครับ ต้องอยู่ที่ว่าคุมเกมให้ดีและไวด้วยช้าก็ไม่ได้ ใจต้องเย็นนิดนึงขอแม่นแม่น ต้องเย็นและแม่นนะ ดู
ฮาร์ดคอร์นะครับฮาร์ดคอร์ ลำดับต่อไปหมายเลขสี่สิบสี่นะครับ
ครับคุณซีครับเอฟซีปฏิอะไรยนต์ช่องห้าเป็นครั้งครับสองสมุยยี่สองนอนหนึ่งโชคดีครับ เป็นลำดับต่อไป
คุณคะเราจะแก้ปัญหายังไงนะ ตอนนี้นะคะเพิ่งเริ่ม
ขายเกียร์ครับขายเกียร์
หายเพิ่งเริ่มไปได้คันที่ห้าค่ะทุกคน
หินเผาต้องขายเกียร์ถอยช่วยครับ
เพิ่งเริ่มไปนะคะทุกคนเพิ่งเริ่มไปคันที่ห้า แล้วเราจะมารอดูกันว่าคะแนน
ตัวเองขึ้นนะเพราะว่าหัวหัวนี่มีปัญหากันหลายคันเหมือนกัน อ๋อมีนี้ก็มีปัญหานะ เราเปิดวาล์วลึก ครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ใครพื้นได้เลยครับคอ พี่โจ แจ้งใครเอ่ย โอเคสี่สิบสองไม่วิ่งนะครับ จุดสตาร์ทสองแปดไหม สองแปดไหมไล่แอร์จุดสตาร์ทสองแปดไหม สองแปดนะโอเคสองแปด สองแปดแปลว่าเข้าใจ อันครับครับ ส้มสไลด์ออนโอ้โหหัวขึ้นมาเยอะเลยครับโอกาสแทบจะหลุดลอยแล้วครับส้มสไลด์ออน โอกาสเหมือนแทบจะหลุดลอยครับต้องลุ้นอย่างเดียวครับ
Hardcore นะครับ hardcore อันดับต่อไปนะครับเก้าสิบหกนะครับ แปดสิบหกนะครับขอโทษ แปดสิบหกลันแงะออฟโรดนะครับแปดสิบหก
ถอยหลังนิดนึงถอยหลัง พอพอหน่อย พอพอ เก็บเก็บ
X ผม ผมไม่ได้ชอบหนัง X
ติดล้อติดล้อ
คนผัด X อ๋อ เอาปัญหาเกิดครับ สายวินอีกแล้วสายสลิงอีกแล้ว แลกกับสามสิบละ
เก็บได้ปะ
ถ้าดูแล้วมันยุ่งเหยิงขนาดนี้ผมทิ้งครับทิ้งสามสิบแน่นอน ผมยอมดีกว่า อย่างนี้ผมยอมดีกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ผมยอมแล้วผมไม่เอาแล้วยอมโดนบวกดีกว่า ดีกว่ามาวุ่นวายกับตรงนี้พันกันไปพันมายุ่งเหยิง
เฮ้ยอย่าระวังนะระวังมันดึงไปนะ ระวังมันพันนะน่ะพันล้อ
มีเข้าแบงค์ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีอยู่เส้นหนึ่งครับดึงเข้าไปแล้วมีปัญหาครับ